เปิดเบื้องลึกเส้นทางรักเวียร์วิกกี้ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเปิดทุกแง่มุมของเรื่องราวความรัก ที่หลายคนอาจยังไม่เคยรู้ ของพระเอกหนุ่มใหญ่มากความสามารถ เวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศและภรรยาสาวสวยวิกกี้ พีมนต์ญา เวธน์ปริวัฒน์ที่เริ่มต้นจากข่าวซุบซิบ สู่ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบพร้อมลูกสาวตัวน้อยค่ะ ย้อนไปเมื่อปีพ.ศ. 2565 วงการบันเทิงร้อนระอุขึ้นมาทันที เมื่อมีข่าวลือสะพัดว่า พระเอกหนุ่มมาดเข้มอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์กำลัง in love กับสาวนอกวงการ หลายคนต่างพากันสงสัยว่า ใครคือผู้หญิงคนนั้นที่เข้ามาเปลี่ยนสถานะหัวใจของพระเอกเบอร์ต้นของประเทศคนนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องความรักมากนัก แต่ในที่สุดเวียร์ก็ได้ออกมาตอบทุกข้อสงสัยด้วยตัวเอง ยอมรับว่ากำลังคบหาดูใจกับวิกกี้ พีมนต์ญาอย่างจริงจัง โดยให้เหตุผลว่าวิกกี้คือผู้หญิงที่สามารถเข้าใจและปรับตัวเข้ากับชีวิตของเขาได้อย่างดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตแบบติดดิน ความรักในการผจญภัย และการที่เธอสามารถอยู่เคียงข้างเขาได้ในทุกสถานการณ์ทำให้เวียร์มั่นใจว่าวิกกี้คือคนที่ใช่ที่จะร่วมสร้างอนาคตด้วยกัน หลังจากที่เปิดตัวคบหาดูใจกันได้ไม่นาน เวียร์และวิกกี้ก็ตัดสินใจก้าวข้ามผ่านทุกสถานะสู่ชีวิตคู่ สร้างความประหลาดใจระคนยินดีให้กับแฟนคลับและคนใกล้ชิดเป็นอย่างมาก โดยทั้งคู่ได้เข้าพิธีวิวาห์อย่างอบอุ่น และเป็นส่วนตัวเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2565 มีเพียงคนในครอบครัวและเพื่อนสนิทเท่านั้น ที่ได้รับเชิญเข้าร่วมงาน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความต้องการที่จะเก็บช่วงเวลาสำคัญนี้ไว้เป็นส่วนตัว ไม่ได้ต้องการความหวือหวาหรือแสงสีจากสื่อมวลชน บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความรัก ความสุข และความเข้าใจที่ทั้งคู่มีให้กันทำให้ทุกคนที่อยู่ในงานสัมผัสได้ถึงความจริงใจ และมั่นคงในความสัมพันธ์ของพวกเขา หลังจากการแต่งงานชีวิตของพระเอกหนุ่มเวียร์ก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เขาไม่ได้เพียงแค่พระเอกในจอ แต่ยังเป็นสามีที่อบอุ่น และเป็นหัวหน้าครอบครัวที่สมบูรณ์แบบอีกด้วย เราได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักที่เวียร์ดูแลเอาใจใส่วิกกี้อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการออกทริปท่องเที่ยวในต่างประเทศด้วยกัน การทำกิจกรรมร่วมกัน หรือแม้แต่การใช้ชีวิตในแบบเรียบง่าย ไม่ได้เน้นความหรูหราฟุ่มเฟือย ซึ่งเป็นสไตล์ที่ทั้งคู่ชื่นชอบและเข้ากันได้ดีเป็นอย่างดี เวียร์มักจะโพสต์ข้อความหวานๆถึงภรรยาผ่านโซเชียลมีเดียอยู่เสมอ แสดงให้เห็นถึงความรักความผูกพันที่นับวันยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นเรื่อยๆทำให้แฟนๆอบอุ่นใจและชื่นชมในความรักของคู่นี้ ความสุขของเวียร์และวิกกี้เดินทางมาถึงจุดสูงสุด เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2565 ทั้งคู่ได้ประกาศข่าวดีว่ากำลังจะมีสมาชิกใหม่ตัวน้อย นั่นก็คือน้องวิรินนั่นเองค่ะ ข่าวนี้สร้างความยินดีให้กับทุกคนที่เฝ้ารอคอย ที่จะเห็นทายาทคนแรกของพระเอกหนุ่มมากความสามารถคนนี้ และนับตั้งแต่วันนั้น เวียร์ก็ได้กลายเป็นคุณพ่อที่เห่อลูกสาวอย่างเห็นได้ชัด เขาเตรียมพร้อมทุกอย่างเพื่อต้อนรับลูกสาวคนแรกอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลวิกกี้ไว้ระหว่างตั้งครรภ์ การจัดเตรียมห้องนอนและของใช้สำหรับลูกน้อย หรือแม้แต่การศึกษาเรื่องการเลี้ยงเด็กอ่อนอย่างจริงจัง สะท้อนให้เห็นถึงความพร้อมและตั้งใจในการเป็นคุณพ่ออย่างเต็มตัว แล้วในวันที่ 19 ธันวาคม 2565 ความสุขที่รอคอยก็มาถึง เมื่อน้องวิรินได้ลืมตาดูโลกท่ามกลางความรักและความยินดีของทุกคน การมาของน้องวิรินได้เติมเต็มชีวิตของเวียร์และวิกกี้ให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เวียร์ในวันนี้ไม่ใช่แค่พระเอก แต่คือคุณพ่อที่หลงลูกสาวสุดๆ เขามักจะอัปเดตภาพความน่ารักของน้องวิรินให้แฟนๆ ได้ชมอยู่เสมอ เผยให้เห็นมุมที่อ่อนโยนและอบอุ่นของซูเปอร์สตาร์คนนี้ ส่วนคุณแม่วิกกี้ ก็ทำหน้าที่คุณแม่ได้อย่างยอดเยี่ยม ดูแลลูกสาวได้อย่างดีเยี่ยม และยังคงความสวยสดใสไม่เปลี่ยน ครอบครัวคณารศในวันนี้จึงเป็นภาพสะท้อนของความรัก ความอบอุ่น และความสุขที่ลงตัวและงดงามในทุกมิติ เรื่องราวความรักของเวียร์ ศุกลวัฒน์และวิกกี้ พีมนต์ญา เป็นบทพิสูจน์ที่ชัดเจนว่า ความรักไม่ได้ต้องการความซับซ้อน แต่ต้องการความเข้าใจและความจริงใจ การที่พระเอกระดับแนวหน้าของประเทศ เลือกที่จะใช้ชีวิตคู่กับสาวนอกวงการ และสร้างครอบครัวที่อบอุ่นนี้ขึ้นมา เป็นเครื่องยืนยันว่าความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ชื่อเสียง หรือสถานะทางสังคม แต่อยู่ที่การได้อยู่เคียงข้างคนที่เรารักและเข้าใจเราอย่างแท้จริงค่ะ